ศรีลังกากำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่รุนแรงที่สุดในรอบ 74 ปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษนะคะ โดยเฉพาะสภาพของรัฐบาลที่อาจจะไม่ต่างจากที่เรียกว่าถังแตก ไม่มีเงินตราต่างประเทศมากพอที่จะนำเข้าน้ำมัน ขณะที่ความโกรธแค้นของประชาชนก็ยังอยู่ที่ความไม่พอใจตระกูลราชาปักษา ซึ่งเป็นตระกูลที่กุมอำนาจทางการเมืองมาหลายทศวรรษ ถึงแม้จะมีรัฐมนตรีจำนวนหนึ่งลาออกไปแล้วก็ตามค่ะ
นักศึกษาที่ออกไปประท้วงที่กรุงโคลัมโบ ผลักดันเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านเครื่องกีดขวาง พวกเขาเรียกร้องให้จับกุมและปลดโกตาบายาราชาปักษาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี การประท้วงยืดเยื้ออยู่นาน มีทั้งนักศึกษาผู้ชายและผู้หญิงเป็นร้อยคน ถือธงสีดำ เดินไปตามท้องถนนบริเวณใจกลางกรุงโคลัมโบ ตะโกนต่อต้านรัฐบาลอย่างหนัก หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาและปืนฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุม มีพระสงฆ์ไปร่วมชุมนุมด้วย ผู้ประท้วงคนหนึ่งตะโกนว่ารัฐบาลคือผู้ก่อการร้าย
Sri Lankan government, they're killing the young people. This is right or wrong. They are terrorists. Gotabaya is terrorist. Rajapaksa is terrorist. We don't need like this leaders. We kill up. We don't give up these people. We want to be throw out this Rajapaksa family and the 225 leaders in Sri Lanka out of Sri Lanka. They are thieves. They are the terrorists in Sri Lanka.
ศรีลังกากำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก ซึ่งเป็นผลกระทบจากโควิด -19 เศรษฐกิจย่ำแย่เพราะพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก ขณะที่ราคาน้ำมันพุ่งสูง ปั๊มน้ำมันหลายแห่งไม่มีน้ำมันให้เติม คนขับรถรับจ้างต้องเข้าคิวยาวไม่ต่ำกว่า 6-7 ชั่วโมงเพื่อรอน้ำมัน ความวุ่นวายทางเศรษฐกิจเป็นผลจากการบริหารงานผิดพลาดของตระกูลการเมืองราชาปักษาที่ครองอำนาจหลายทศวรรษ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แพ้การเลือกตั้ง และกลับเข้ามาบริหารประเทศ ในปี 2562 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ จากที่เริ่มต้นด้วยความสงบกลายเป็นความรุนแรง เมื่อประชาชนชุมนุมกันเรียกร้องให้แกนนำนักการเมืองจากตระกูลราชาปักษาลาออก เหตุการณ์ในวันนั้น ตำรวจยิงแก๊สน้ำตา ใช้เครื่องฉีดน้ำขนาดใหญ่สลายการชุมนุม ขณะที่ผู้ประท้วง ตอบโต้ด้วยการขว้างปาก้อนหินใส่ และจุดไฟเผารถของตำรวจและทหาร ท่ามกลางแรงกดดันต่อตระกูลราชาปักษา รัฐมนตรี 26 คนประกาศลาออกยกคณะไปก่อนหน้านี้ ยกเว้นมหินทาราชาปักษา นายกรัฐมนตรีกับน้องชาย หรือประธานาธิบดีโกตาบา
මූලිකම
ยา
වගකීම වන්නේ
ยังอยู่ในตำแหน่ง
සියලුම.
แต่ในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา มหินทาราชาปักษาลาออกเช่นกัน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เข้ามาทำหน้าที่คือรานินวิกรมสิงเห ผู้นำฝ่ายค้านและเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี 5 สมัย หลังจากได้รับตำแหน่ง
කෙසේ වුවත්
เขา กล่าวสุนทรพจน์กับประชาชน
ඉදිරි මාස කීපය
ว่า
ඔබට මට ජීවිතයේ දුෂ්කරම කාල පරිච්ඡේදය ගත කරන්නට සිදු වේවි.
ขอให้อดทน และจุดที่เลว ร้ายที่สุด ยังไม่เกิดขึ้น
කෙසේ වුවත් ඉදිරි මාස කීපය ඔබට මට ජීවිතයේ දුෂ්කරම කාල පරිච්ඡේදය ගත කරන්නට සිදු වේවි. එයට අපි සියල්ලෝම කැපවීමෙන් මුහුණ දිය යුතුයි. මම ජනතාවට කරුණු සඟවා බොරු කීමට කිසිසේත් කැමති නෑ. භයානක වුවත් අප්‍රසන්න වුවත් මේකයි ඇත්ත තත්ත්වය. කෙටි කාලීනව අපි මුහුණ දෙන්න යන්නේ ගෙවි කාලයටත් වඩා දුෂ්කරම කාලයකට. මේ වෙලාවේ අපට තිබෙන්නේ දුක් කම්කටොළු විතරයි. ඒත් මේ තත්ත්වය කෙටි කාලීනයි. ඉදිරි මාස කීපයේදී අපේ මිත්‍ර රටවල උපකාරය සහ සහයෝගය අපට ලැබේවි. ඔවුන් මේ වන විටත් අපට උදව් කරන්න පොරොන්දු වෙලා තියෙනවා. ඒ සඳහා ගතවන මාස කීපය අපට ඉවසීමෙන් දරා ගන්නට ඉන්නම වෙනවා. නමුත් අපිට මේකෙන් ගොඩ යන්න පුළුවන්. ඒ සඳහා අපිට අලුත් මාර්ගයක යන්න වෙනවා.
ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจของศรีลังกา เกี่ยวข้องกับการใช้เงินงบประมาณของรัฐอุดหนุนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศ และการสั่งห้ามนำเข้าปุ๋ยเคมี ซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมอย่างหนัก นายกรัฐมนตรีคนใหม่เตือนแล้วว่าจะเกิดปัญหาขาดแคลนอาหาร ขณะที่รัฐบาลระบุจะซื้อปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพื่อให้เกษตรกรในรอบการเพาะปลูกถัดไป ศรีลังกากำลังเผชิญปัญหาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไม่พอ ขาดแคลนน้ำมัน ยารักษาโรค แก๊สหุงต้ม และแทบจะไม่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ผู้ว่าการธนาคารกลางระบุว่าได้รับเงินกู้จากธนาคารโลก เพื่อเป็นเงินตราต่างประเทศ นำเข้าน้ำมัน และแก๊สหุงต้มไปได้ก่อนจำนวนหนึ่ง แต่คาดว่าจะต้องรออีกระยะกว่าการขนส่งจะไปถึง คาดว่าปัญหาเงินเฟ้ออาจจะสูงถึง 40% ในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้า เดือนเมษายนที่ผ่านมาเงินเฟ้อสูงถึง 29.8% ขณะที่ราคาอาหารแพงขึ้น 46.6% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โฆษกของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ระบุว่ากำลังติดตามสถานการณ์ในศรีลังกา และคาดว่าจะสรุปผลการหารือเรื่องการให้เงินกู้ในวันที่ 24 พฤษภาคม
วิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในศรีลังกาต้องมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์และปัญหาในเชิงโครงสร้างนะคะว่าเกิดจากอะไรและอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นบทเรียนให้กับกลุ่มประเทศในอาเซียนและประเทศไทยด้วยค่ะดิฉันสอบถามเรื่องนี้ขอให้ประเมินสถานการณ์โดยผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ปัญหาของศรีลังกาเนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับแล้วก็ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจพวกนี้เนี่ยมันรวมไปแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ที่จุดเดียวก็คือการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศนะครับเพราะนั้นก็ต้องไปดูว่าอะไรที่มันจะเป็นตัวปลดล็อกและทำให้เงินตราต่างประเทศไหลเข้ามาได้เพราะถ้าเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามามันก็จะสามารถที่จะเอามาซื้อน้ำมันซื้ออาหารได้ถูกต้องไหมครับปัญหาพวกนี้เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรังครับแล้วก็เอาเข้าจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นในศรีลังกาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากปัญหาที่เกิดขึ้นในอาเซียนของเราในช่วงปี 1996 ปี 1997 เลยนะครับนั่นก็คือช่วงของ Asian Financial Crisis 1997 หรือที่คนไทยเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับเป็นปัญหาที่มีรากในรูปแบบเดียวกันเลยครับ
แต่ถ้าเทียบกันศรีลังกาในช่วงเวลานี้ถือว่าหนักกว่าของไทยในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งไหมคะเพราะว่าตอนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเงินหน่อยอยู่ในภาคการเงินแล้วก็ถูกกระทบแต่ว่าศรีลังกาดูเหมือนจะทั้งประเทศเลยนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับของเราเนี่ยยังโชคดีนะครับตอนนั้นเนี่ยเรายังมีพลังงานที่เราสามารถที่จะใช้แก๊สธรรมชาติในประเทศไทยแล้วก็ยังพึ่งพาพลังงานได้มาก ในประเทศได้พอสมควรนะครับเราไม่ได้พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันพลังงานเกือบ 100% เหมือนอย่างกรณีของศรีลังกาศรีลังกาตอนนี้เนี่ยขาดแคลนเงินตราต่างประเทศและไม่สามารถซื้อพลังงานได้ซะจนถึงขนาดที่ว่าทั่วทั้งประเทศเนี่ยต้องดับไฟวันละ15ชั่วโมง ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้วันละ15ชั่วโมงเนี่ยชีวิตมันจะเลวร้ายขนาดไหนนะครับแต่ว่าวิกฤตของศรีลังกาเนี่ยถ้าจะมองในมิติที่มันคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นใน Asian Financial Crisis หรือว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยครับมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับการที่ศรีลังกาเองเนี่ยมันถึงขีดสุดของการพัฒนาการทางเศรษฐกิจมาก่อนหน้านี้นะครับ ต้องอย่าลืมว่าปี 2017 ปี 2018 เนี่ยศรีลังกานี่ถือว่าเป็นโมเดลตัวอย่างของเอเชียใต้เลยนะครับที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นประเทศรายได้ระดับกลางที่เรียกว่า upper middle income ได้สำเร็จเป็นชาติแรกๆในเอเชียใต้เลยถ้าไม่นับมาลดีฟ
แล้วนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งเข้ามา
ครับ
คุณรานินวิกรมสิงเหเนี่ยค่ะยังเกี่ยวข้องอย่างไรกับตระกูลราชาปักษาไหมคะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ อ๋อ วิกรมสิงเหเนี่ยก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับ เป็นมีความเป็นซีเนียร์นะครับแล้วก็ในเวทีนานาชาติเนี่ยก็ยอมรับกันพอสมควรนะครับในเวทีในประเทศก็ยอมรับพอสมควรนะครับก็เลยเข้ามาเป็นเหมือนกับเป็นคนที่ฝากความหวังไว้ได้นะครับสถานการณ์ของศรีลังกาตอนนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ อินโดนีเซีย ที่ตอนนั้นมันก็มีเครือข่ายของซูฮาร์โตใช่ไหมครับในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งพอมาถึงปี 1998 ก็ขับไล่ซูฮาร์โตออกไปแล้วก็เอาฮาบิบีซึ่งเป็น นักวิชาการที่ทำเรื่องของดาวเทียมที่ทำเรื่องของอวกาศเนี่ยแล้วทุกคนในอินโดนีเซียเนี่ยเชื่อมั่นขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทนซูฮาร์โตแล้วก็เริ่มต้นกระบวนการปฏิรูปการเมือง สถานการณ์ของศรีลังกาตอนนี้เป็นแบบนั้นเลยครับก็คือต้องเริ่มต้นพิจารณาในเรื่องของการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจไปขอเงินกู้ต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะขอจาก อินเดียขอจากญี่ปุ่นนะครับขอจากธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียแล้วก็ที่สำคัญก็คือขอจาก IMF นะครับแล้วก็ถ้ามีกระบวนการพัฒนาทางการเมืองปฏิรูปทางการเมืองได้เนี่ย แล้วทำสำเร็จนะ ศรีลังกาก็อาจจะกลับมาเป็นคล้ายๆกับอินโดนีเซียที่ตอนนี้เราเห็นแล้วแหละว่ากระบวนการปฏิรูปการเมืองเขาสำเร็จมากๆในยุคของโจโควิโดโดนะครับ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในศรีลังกาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นสัญญาณเตือนขนาดไหนให้กับประเทศไทยอะ
ของเราเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์แบบศรีลังกาไปแล้วและเราคงจะไม่ทำเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำใช่ไหมครับเราคงไม่กลับไปใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่อีกครั้งหนึ่งเราคงไม่ดีเฟนต์ค่าเงินซะจนเราหมดทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วเราก็มีความพยายามในการที่จะกระจายการพึ่งพาต้นพลังงานมาเรื่อยๆนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงพลังงานในระดับที่ใช้เป็นระดับไฟฟ้าเนี่ย เราถ้ารวมเอาแหล่งพลังงานในพม่าซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์อันดีด้วยเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงทางพลังงานสูงมากนะครับพลังงานที่เราอาจจะไม่พอก็คือพลังงานที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นเติมรถยนต์มากกว่า นะครับเติมเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับแต่ว่าถ้าใช้กันอย่างประหยัดประหยัดเราก็น่าจะใช้พลังงานทางเลือกอย่างเช่นปาล์มอย่างเช่นมันสำปะหลังได้ในระดับหนึ่งก็อาจจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ดังนั้นเราคงไม่ซ้ำนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะมองศรีลังกามากกว่าก็คือมองศรีลังกาเป็นโอกาสถูกต้องไหมครับเพราะว่า เราเองก็เคยเจอช่วงเศรษฐกิจดีมากๆใช่ไหมที่เราบอกเศรษฐกิจฟองสบู่เศรษฐกิจยุคนาชาติเนี่ยก็คือศรีลังกานั่นแหละในปี 2017-2018 ที่เขาโตถึงขนาดกลายเป็น upper middle income แล้วมันก็ถูกทุบลงมาจากวิกฤตครั้งนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันถูกทุบลงมาแล้วเขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองปฏิรูปได้แล้วเราให้ความช่วยเหลือเราให้โนว์ฮาวเรามีความใกล้ชิดกันเนี่ย ในที่สุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะเป็นเศรษฐกิจขาขึ้นไงครับเหมือนกับประเทศไทยถึงแม้มันจะลุ่มลุ่มดอนดอนแต่อย่าลืมนะครับว่าหลังวิกฤตต้มยำกุ้งเศรษฐกิจไทยมันเป็นขาขึ้นมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้เห็นขาขึ้นมาโดยตลอดแบบนี้เกิดขึ้นในเอเชียใต้ซึ่งสองที่ที่เราคงจะดูไว้เป็นหลักๆเลยก็คืออินเดียกับศรีลังกาครับที่จะมีโอกาสตรงนี้ครับ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Thai PBS และรายการทันโลกกับที่นี่ Thai PBS นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารจากเราค่ะ